เอาหันหน้าไปหันเบิ่งจักหน่อยเบิ่ง จักหน่อยเอา ได้บ่อาจารย์มหา อ้าวสาธุ
ได้แต่ลูกปืนและเจ้าของ ก็เป็นขาเลยวันนี้
รูปเจ้าของเราบ่ได้ที่
โอ้ยอยากได้ดอกครับลูกบ่เป็นขาปานใดครับ
นี่อาจารย์มหา อันคึมๆจะสิถ่ายแต่ทางหลังนี่ไปให้เบิ่งนะ
ได้ครับ
ให้เห็นก้อนหินก้อนหยังพร้อมจังซี่นะ โอ้ปูกรอบถือน้ำเป๊ปซี่เลย <laughs> ห่วย สร้างปัจจัยนาเข่ง ไก่สิแล้วเท่าใดแห่ง พระพิรุณได้นี่ เทโวอันว่าฝนได้นี่ <laughs> เอาพากันได้เบิดสุรูปแล้วบ่เนาะ มากได้แล้วบ่ล่ะ ฮะ ภายในบ่ได้มาเอาไม่ละมา เอามันละ
เอาหยัง นี่บ่อันนี้บ่ กับโคก กับโคกเอาหยัง มินี่กับโคกเอาหยัง เนี่ยตากุซ่ากับโคก
แลกแต่ซอยก็มี
มามี
จันโจ้ได้แล้วบ่นี่
เป็นบรรยากาศของคณะช่างวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ใกล้จะค่ำนะครับวันนี้ครึ้มๆคล้ายๆว่าฟ้าฝนชลทานจะตกลงมานะครับ เด้อถ่ายวิดีโอไปหลายรอบแล้วนะครับ อยากให้เห็นภาพนะครับครูบาอาจารย์ ที่ทำงานนะครับทำถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชานะครับไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรเด้อนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะครับทำงานแบบนี้นะครับ หลวงปู่ก็ไปทำเขียงนะครับ ทำเขียงน้อยนะครับ
เอาจังสี่มันได้เด้เนาะแม่นล่ะ เฮ้ยเฮาก็บ่คิดพ้อเนาะ
เอาก็จะถือว่าเป็นสร้างบ่เนาะ
โอ้ยใส่กันเลยมั้ง
เอาได้เบิดทุกลูกเลยบ่ละ
นะครับ ได้แล้วครับ
นำประนามเนี่ย
แม่นแม่นแม่นปูแม่น
ได้แล้วครับ นี่นะครับกำลังสอนลูกศิษย์อยู่นะครับ
แต่ละเมนกัน
ต้องถวายด้ามเคียงสักหน่อยนะครับถึงจะเก่งนะครับ
เอาแม่ปู 40 ปู
พญาช้างได้แล้วบอก
ฮะ
40
โอ้ย
ฮะ
ให้มันได้ฮอด30ก็ได้ตัว
ได้
ได้แล้วบอก
ได้แล้วครับ
เออ
นี่นะครับ หัวหน้าคณะช่างนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ
เอาเป็นผู้เฮ็ดมันแหม
เอาไม่เอกปู
นั่น <laughs> ลูกน้อง
ครับมันเกินนี่
ว่า
โอ้ยเกินกับสร้างมัน
มันเป็นเหลี่ยมของอธิเทพเด้หลวงปู่ครับเราอยากให้หลวงปู่มาเฮ็ดงานเด้แต่ว่าเราเฮ็ดสิเล่นหัวเล่นหน้าเล่นหลังแต่ว่า
เอา โอเค เฮ้ย
แม่น
โอแมนดอก
แม่นอยู่บ่อย่างนี้
เพิ่นถามให้ผมรู้จักโลดแล้วนี่
นั่น
เพิ่นขึ้นสูงบ่
นะครับ พระอาจารย์มหาโอนะครับกำลังทำร่องรอยนะครับ 3,000 โบกนะครับ
วัดทั้งพี่นั่นมัน
3,000 โบกจำลองนะครับ เอาพระอาจารย์นักกมลนี่เห็นหยังเนาะนี่
ปล่อยเขา
ก็ไอ้เสาไฟนี่บ่แม่นเสาไฟอยู่บ่นี่ฮึ บ่แม่นเด้เนาะนี่โอ้ นี่เสาไฟเนาะนี่เนาะ เด้อนะครับ
ครับวัดแล้วก็ขีดไว้บัดนั้นมาเฮาก็ ก่อตามวงที่เฮาขีดไว้นี่ นี่สิสลาดหลายหลาย
นานนะก็โดนแล้วนะครับ เด้อนะครับ มีแต่อัจฉริยะทั้งนั้นนะครับนี่นะครับ
อิดมา อิดหักอิดเพอิดมุนอิดมีนะเอามาเบิดน่ะใส่ได้เบิด
ไม่ได้กองอิทธิพล เด้องานก่อสร้างอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ บางรูปมาลกที่เฉยๆนะครับ ต้องใช้เวลาอีกนานอยู่นะครับตอนแรกพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่า ให้เสร็จภายในก่อนเข้าพรรษานะครับแต่ว่าดูไปดูมา คงจะนานนะครับกว่าจะเสร็จเด้อนะครับเอาขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ